ในหลวงกับเรื่องราวที่เราไม่เคยรู้ นานาชาติสดุดีพระเกียรติ ผู้ฟังหลายๆท่านคงเคยได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศชาติและพสกนิกรชาวไทยมามากมาย หลายโครงการและหลายพระราชกรณียกิจอาจได้ยินกันจนเป็นที่คุ้นหูชินตา เช่น โครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆ โครงการแก้มลิง โครงการช่างหัวมัน โครงการแกล้งดิน โครงการพัฒนาลุ่มห้วยห้องไคล้ โครงการกำจัดขยะครบวงจร โครงการฟื้นฟูสภาพป่าในเขตป่าสงวน โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันน้ำทะเลเจือปนน้ำจืด 4,300 แห่ง โครงการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ โครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝก โครงการแก้ปัญหาดินเสื่อม ดินเค็ม โครงการธนาคารฟืน หรือแม้แต่โครงการไบโอดีเซลเป็นต้น แต่ยังมีอีกหลายโครงการที่คนไทยไม่เคยรู้ ที่สำคัญเราอาจไม่เคยรู้เลยว่า นับพันโครงการของพระองค์ ล้วนเป็นการวางรากฐานในทุกเรื่องให้แก่ประเทศชาติและคนไทย จากความแน่วแน่ที่ทรงตั้งปณิธานไว้ด้วยใจทนงว่าจะทำทุกสิ่งเพื่อช่วยเหลือปวงชนชาวไทยให้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขในพื้นแผ่นดินของพระองค์ กระนั้นก็ตามความไม่รู้การพยายามสอบถามค้นคว้าหาข้อมูลมากมายก็ทำให้เราพบความสำเร็จสามารถนำความมาเผยแพร่แก่ท่านผู้ฟังได้ด้วยความช่วยเหลือของมูลนิธิปิดทองหลังพระ ทีมเศรษฐกิจตั้งใจนำพระราชกรณียกิจบางช่วงบางตอนของพระองค์ที่แทบจะไม่มีผู้คนรับรู้มาตีความเผยแพร่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตรเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 สืบแทนสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล ซึ่งเสด็จสู่สวรรคาลัยโดยกระทันหัน ขณะนั้นพระองค์ทรงมีพระชนมายุเพียง 18 พรรษา พระองค์ขึ้นครองราชย์หลังสงครามโลกครั้งที่สอง สิ้นสุดลงเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2488 เพียงปีเดียว แต่โดยเหตุที่ยังมีพระราชภารกิจต้องศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จึงต้องเสด็จกลับไป กระทั่งทรงสำเร็จการศึกษา จึงเสด็จนิวัตกลับประเทศไทยในปี 2492 ช่วงเวลา 3-4 ปีนั้น เป็นช่วงที่ประเทศไทยตกอยู่ในสภาวะสุ่มเสี่ยง ทั้งจากการต้องชดใช้หนี้สงคราม และปัญหาทางด้านเศรษฐกิจที่รุมเร้ารุนแรง เงินในธนาคารแห่งประเทศไทยแทบไม่มี หลังจากที่ถูกญี่ปุ่นยึดเป็นด่านหน้าในการสู้รบกับฝ่ายพันธมิตร เช่นเดียวกับอาหารและทรัพยากรอื่นๆ ที่ประเทศไทยมี ต้องให้พวกญี่ปุ่นนำไปใช้ประโยชน์ก่อน แม้ญี่ปุ่นจะประกาศยอมแพ้แล้ว แต่ประเทศและคนไทยยังต้องกัดฟันสู้กับการบูรณะและฟื้นฟูประเทศใหม่ ขณะเดียวกันก็ยังต้องสู้กับภาวะข้าวยากหมากแพง สินค้าอุปโภคบริโภคที่มุดลงสู่ตลาดใต้ดิน ทำให้เงินเฟ้อตลอดช่วงสงคราม สูงขึ้นเป็น 200-1,000% เป็นที่มาให้ผู้คนอดอยากและเจ็บป่วยล้มตายกันเป็นจำนวนมาก ด้วยโรคระบาดที่ไม่อาจรักษาได้ ขณะที่ช่วงต้นรัชกาล กิจการทางการแพทย์ของไทยยังไม่เจริญก้าวหน้า ขาดแคลนทั้งเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ที่จำเป็น การบริการด้านสาธารณสุขก็ไม่แพร่หลาย ผู้เจ็บป่วยที่ยากจนและอยู่ห่างไกลก็ไม่มีโอกาสที่จะได้รับการรักษา โรคระบาดที่รุนแรงในปีพุทธศักราช 2493 และทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากคือ วัณโรค โรคเรื้อน โรคไข้สันหลังอักเสบหรือโปลิโอ และอหิวาตกโรค ซึ่งทำให้มีคนไทยตายเฉียบพลันจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับทราบพระเนตรพระกรรณตั้งแต่ที่ทรงนิวัตกลับประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2489 และตลอดช่วงเวลาที่ต้องเสด็จกลับไปศึกษาต่อ จึงมีพระราชดำรัสว่าการรักษาความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายเป็นปัจจัยของเศรษฐกิจที่ดีและสังคมที่มั่นคง เพราะร่างกายที่แข็งแรงนั้น โดยปกติจะอำนวยผลให้สุขภาพจิตใจสมบูรณ์ด้วย และเมื่อมีสุขภาพสมบูรณ์ดีพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้ว ย่อมมีกำลังทำประโยชน์สร้างสรรค์ เศรษฐกิจและสังคมของบ้านเมืองได้เต็มที่ ทั้งไม่เป็นภาระแก่สังคมด้วย คือเน้นแต่ผู้สร้างมิใช่ถ่วงความเจริญ เมื่อทรงทราบว่าสังคมไทยอ่อนแอ และคนไทยเจ็บป่วยด้วยโรคภัยต่างๆมากมาย โดยเฉพาะในช่วงหลังสงครามโลก ซึ่งเป็นเหตุให้ประเทศไทยต้องส่งข้าวให้อังกฤษโดยไม่คิดมูลค่า จากหนี้สงครามที่ญี่ปุ่นดึงไทยไปเข้าร่วมด้วยถึง 1.5 ล้านตัน ขณะที่เศรษฐกิจไทยต้องตกต่ำลงอย่างหนัก ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นกลายเป็นสิ่งของหายาก และต้องเผชิญกับภาวะยุ่งยากปั่นป่วน เพราะถูกตัดขาดจากบรรดาชาติสัมพันธมิตร สิ่งแรกที่พระองค์ทรงมุ่งแก้ไข จึงเป็นปัญหาด้านการสาธารณสุข พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนมาก หรือประมาณ 500,000 บาท เพื่อสร้างโรงพยาบาล ปอดเหล็ก และจัดซื้อเวชภัณฑ์เพื่อสู้กับวัณโรคที่กำลังระบาดหนัก พร้อมกับสนับสนุนให้สภากาชาดไทย ผลิตวัคซีน BCG ป้องกันวัณโรค จนกระทั่งทรงปราบวัณโรคสำเร็จในปี 2497 ขณะที่การผลิตวัคซีน BCG เพื่อสู้กับวัณโรคของสภากาชาดไทยได้ผลเป็นอย่างดีนั้น องค์การสงเคราะห์แม่และเด็กแห่งยูนิเซฟได้สั่งซื้อเพื่อส่งไปให้กับประเทศที่เกิดโรคระบาดเดียวกันในเอเชียได้ใช้ด้วย เหตุการณ์นี้ทำให้พระองค์ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็น พระราชทานแก่วงดนตรีนำไปบรรเลงในงานแสดงดนตรีการกุศลเพื่อหารายได้ช่วยเหลือโครงการรณรงค์ต่อต้านวัณโรคแห่งชาติของสมาคมปราบวัณโรคแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วย พระองค์ยังพระราชทานแบบจำลองเรือรบหลวงศรีอยุธยาซึ่งเป็นผลงานฝีพระหัตถ์ออกประมูลในงานเดียวกันเพื่อนำรายได้สมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยวัณโรคซึ่งคลาชีวิตผู้คนไปสูงถึง 140,000 คน หรือ 500 คนต่อประชากร 100,000 คน ในช่วงเวลาเดียวกันพระราชทานทุนประเดิมเพื่อจัดตั้งกองทุนโปลิโอสงเคราะห์ที่เกิดการระบาดรุนแรงในปีพ.ศ. 2495 พร้อมออกประกาศเชิญชวนปวงชนชาวไทยโดยเสด็จพระราชกุศลด้วยการทรงโซโลแซกโซโฟนเพลงตามคำขอทางวิทยุอส.พระราชวังดุสิต ครั้งนั้นทำให้ได้เงินจำนวนมากส่งไปพระราชทานแก่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและมหาวิทยาลัยมหิดลโรงพยาบาลศิริราชใช้เป็นทุนก่อสร้างอาคารและซื้อเวชภัณฑ์เพื่อบำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยที่พ้นขีดอันตรายแต่ต้องเป็นอัมพาต ยังทรงสนับสนุนการค้นคว้าทางวิชาการและก่อสร้างตึกวชิราลงกรณ์ธาราบำบัดไว้เป็นสถานที่รักษาด้วยวิธีทางกายภาพโดยใช้น้ำช่วยพยุงร่างกายระหว่างการบริหารและฟื้นฟูกล้ามเนื้อของผู้ป่วยด้วยผลจากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริอย่างต่อเนื่องนี้ทำให้ปัจจุบันไม่มีรายงานการติดเชื้อโปลิโอหรือไข้หวัดสันหลังอักเสบอีกเลย การระบาดอย่างรุนแรงของโรคร้ายต่างๆในช่วงหลังสงครามโลกดังกล่าวทำให้คนไทยถูกรุมเร้าด้วยโรคเรื้อนและอหิวาตกโรคที่มีผลให้ต้องสูญเสียชีวิตกันเป็นจำนวนมาก นั่นทำให้พระองค์ทรงก่อตั้งกองทุนปราบอหิวาตกโรคด้วยการให้สภากาชาดไทยจัดซื้ออุปกรณ์เพื่อผลิตวัคซีนได้มากขึ้นอีกหลายเท่าตัวขณะเดียวกันก็สนับสนุนการจัดหาเครื่องมือเพื่อวิจัยโรคสร้างเครื่องกันน้ำเกลือคุณภาพทัดเทียมต่างชาติขึ้นมาใช้เองและเช่นเดียวกันทรงหาทุนโดยเสด็จพระราชกุศลด้วยการเป่าแซกโซโฟนตามคำขอโดยมีพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนโทรศัพท์ขอเพลงผ่านวิทยุอส.ได้ทำให้การปราบอหิวาตกโรคของพระองค์สงบลงได้อย่างสิ้นเชิงในเวลาเพียง1 ปี 5 เดือนนับจากที่การระบาดอย่างรุนแรงในปีพ.ศ. 2501 ในปีพ.ศ. 2496 ทรงพบโรคภัยอีกโรคขณะเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราษฎรและทอดพระเนตรเห็นผู้ป่วยโรคเรื้อนซึ่งไม่ได้รับการรักษาและยังคงอยู่ร่วมกับผู้คนปกติทั่วไปจึงพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์จัดตั้งทุนอนันทมหิดลแก่กระทรวงสาธารณสุขให้เป็นทุนเริ่มแรกในการสร้างอาคารสถานพยาบาลโรคเรื้อนขึ้นที่พระประแดงสมุทรปราการแล้วส่งให้จัดตั้งสถาบันราชประชาสมาสัยเพื่อบำบัดฟื้นฟูและค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับโรคเรื้อนรวมทั้งฝึกอาชีพให้กับผู้ป่วยและสร้างสถานศึกษาเพื่อการอบรมเจ้าหน้าที่ในการบำบัดรักษาผู้ป่วยพร้อมหาสมมติฐานของโรคเพื่อกำจัดโรคนี้ให้หมดไป และทำให้คนไทยหายขาดจากโรคได้สำเร็จโดยผู้ป่วยและบุตร 180,000 คนได้รับการรักษาจนหายขาดสามารถดำรงตนเป็นปกติสุขในสังคมได้สมดังพระราชปณิธานที่ตั้งไว้ขณะเดียวกันยังทำให้ไทยสามารถกำจัดโรคเรื้อนได้สำเร็จเป็นประเทศแรกในภูมิภาคนี้ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงจัดตั้งหน่วยแพทย์พระราชทานและพระราชทานเรือเวชพาหะในปีพ.ศ. 2498 เพื่อออกไปให้บริการประชาชนที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ริมน้ำเรือลำนี้จึงนับเป็นเรือบรรเทาทุกข์และรักษาพยาบาลทางน้ำลำแรกและลำเดียวในโลกที่ทรงมุ่งมั่นตั้งพระทัยให้คนไทยหายขาดจากโรคร้ายๆต่างๆขณะที่การรักษาโรคเรื้อนที่ทำให้ต้องตัดแขนตัดขาของผู้ป่วยก็ได้ทรงจัดตั้งหน่วยแขนขาเทียมพระราชทานในปี 2513 พร้อมมีพระราชดำริให้มีการฝึกอบรมหมอหมู่บ้านเพื่อให้ชาวบ้านมีความรู้ทางด้านสาธารณสุขพอสมควรเพื่อช่วยเหลือตนเองในท้องถิ่นที่ขาดแคลนสถานพยาบาลต่อเนื่องมาจนถึงในปี 2525 ในข้อมูลของมูลนิธิปิดทองหลังพระที่หม่อมราชวงศ์ดิศนัดดาดิศกุลเป็นเลขาธิการบันทึกว่าในปี 2492 ซึ่งเสด็จนิวัตกลับมาเยี่ยมพสกนิกรของพระองค์ ทรงมีรับสั่งกับหลวงพยุงเวชศาสตร์ อธิบดีกรมสาธารณสุขว่า ยาอะไรขาด ถ้าต้องการอะไร ฉันจะหามาให้อีก ฉันอยากเห็นกิจการแพทย์ของเมืองไทยเจริญมากๆ และเมื่อเสด็จนิวัตกลับประเทศไทย จึงขนยารักษาโรคที่จำเป็นจำนวนมากกลับมาด้วย มูลนิธิปิดทองหลังพระของคุณชายดิษฐ์ยังบันทึกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่หมู่เฮาชาวเราไม่เคยได้รับทราบมาอีกมากมาย เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนี้ทำให้เราได้รับรู้ว่าทรงงานหนักเพียงใด แม้ในช่วงเวลาที่เพิ่งขึ้นครองราชย์และยังทรงมีพระชนมายุน้อย หากแต่ต้องทรงตัดสินพระทัยช่วยเหลือพสกนิกรของพระองค์ในแทบจะทุกเรื่อง เช่น ทรงริเริ่มสร้างภาพยนตร์ที่รู้จักกันในนามว่าภาพยนตร์ส่วนพระองค์ พระราชทานจัดฉายเพื่อหารายได้ช่วยเหลือทางการแพทย์ อาทิ สร้างตึกอนันทมหิดลที่โรงพยาบาลศิริราช สร้างตึกวิจัยประสาทที่โรงพยาบาลประสาทพญาไท และพระราชทานทุนวิจัยโรคประสาทแต่ละชนิดให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ทรงสร้างอาคารราชสาธิต โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา เพื่อให้คนไข้มีสถานที่กว้างขวาง เพื่อจะได้เดินออกกำลังกายให้มีจิตใจที่ดีขึ้น สร้างตึกวชิราลงกรณ์ สภากาชาดไทย อาคารทางการแพทย์ของโรงพยาบาลภูมิพลเป็นต้น และในปีพ.ศ. 2497 ที่ทรงโปรดเกล้าให้ฉายภาพยนตร์ส่วนพระองค์ ณ ศาลาเฉลิมกรุง รายได้จากการฉายภาพยนตร์เมื่อ 65 ปีที่แล้ว สูงถึง 444,650 สตางค์ กระนั้นก็ยังไม่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในการก่อสร้าง จึงพระราชทานเงินส่วนพระองค์ และเงินที่มีผู้โดยเสด็จพระราชกุศลเพิ่มเติมอีก รวม 1,558,561 บาท เมื่อสร้างอาคารต่างๆเสร็จเรียบร้อย ยังมีเงินคงเหลืออีก 175,064 บาท 75 สตางค์ จึงพระราชทานเงินให้สร้างสถาบันอบรมเจ้าหน้าที่ และค้นคว้าเรื่องโรคเรื้อน ที่สถานพยาบาลพระประแดง ในวงเงินประมาณ 1 ล้านบาท การจะทำให้ประสบนิกรที่ยากจน หยุดการทำนาทำไร่ แล้วเดินทางไปหาแพทย์เป็นสิ่งที่ยากยิ่ง ในทางตรงกันข้าม หากเป็นการให้บริการเคลื่อนที่ก็จะเป็นการแก้ปัญหาได้ทางหนึ่ง จึงมีรับสั่งว่า ฉันต้องการให้หมอช่วยไปดูแลบำบัดทุกข์แก่นักเรียนและประชาชนที่อยู่ในท้องที่กันดารห่างไกลหมอ จะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดตามความจำเป็น โดยให้จัดหน่วยเคลื่อนที่โดยใช้รถยนต์ และตระเวนไปตามถนนหนทางในหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลในชนบท นั่นทำให้คนไทยในท้องถิ่นทุรกันดารได้มีโอกาสได้พบกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทานมากมาย ตั้งแต่หน่วยทันตกรรม ศัลยแพทย์อาสา ราชวิทยาลัย แพทย์หู ตา คอ จมูก และโรคภูมิแพ้ หน่วยอบรมหมอหมู่บ้านในพระประสงค์ หน่วยทำอวัยวะเทียมที่พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อก่อตั้งโรงผลิตแขนขาเทียม และจัดทำโครงการฟื้นฟูสมรรถภาพ การทุพพลภาพขึ้นนั่นเอง พระราชกรณียกิจที่คนไทยเราไม่เคยได้รับรู้เหล่านี้ ล้วนแต่ได้รับการกล่าวขานจากองค์กรในต่างประเทศมากมาย จึงทรงได้รับรางวัลเหรียญทองทางด้านการสาธารณสุขระดับสากล เพื่อสื่อมวลชน ทั้งจากองค์การอนามัยโลก วิทยาลัยแพทย์รักษาทรวงอกแห่งสหรัฐ เหรียญทองเทิดพระเกียรติในฐานะทรงเป็นผู้นำผู้บุกเบิก และผู้ควบคุมปัญหาการขาดแคลนสารไอโอดีนในประเทศไทย และรางวัลเหรียญทองสดุดีพระเกียรติ ในฐานะทรงห่วงใยสุขภาพปอดของประชาคมโลก จากสหพันธ์องค์กรต่อต้านวัณโรค และโรคปอดนานาชาติ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ และสถิตอยู่ในหัวใจของพวกเราเหล่าปวงชนชาวไทยตลอดกาลนานเทอญ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ thairath ออนไลน์ คนอ่านข่าวขอบคุณค่ะ